เปิดวาร์ปพ่อเป็นหนึ่งตอนเด็กตัวจริงหล่อมากว่าที่พระเอกช่องสามรุ่นต่อไป มาถึงตอนจบแล้วสำหรับละคร มาตาลดา ที่ได้สองนักแสดงมากฝีมืออย่างเต้ยจรินพรมาเจอกับ เจมส์จิรายุซึ่งเนื้อเรื่องดำเนินไปอย่างน่าติดตาม มีจุดสำคัญหลายๆจุดให้ลุ้นและชวนคิด ถือเป็นอีกหนึ่งละครน้ำดีที่ feedback ตอบรับดีมากๆฉากล่าสุดเมื่อคืนนี้ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม หกสิบหก ทำเอาแฟนละครเซอร์ไพรส์ไม่น้อย กับภาพวัยเด็กของคุณพ่อเป็นหนึ่ง ที่ทางทีมงานสามารถเลือกนักแสดงได้ดีมากๆหน้าคล้ายกันอย่างกับแกะ จนหลายคนตกหลุมรักแห่ตามหาวาร์ปกันเพียบ ทราบว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่งดวงใหม่ น้องนินจาจอมยุทธ เคยมีผลงาน และเห็นหน้าตาผ่านทีวีบ่อยครั้งกับทางช่องสามและเร็วๆนี้น้องกำลังจะมีผลงานละครเรื่อง เรือนธาตุ ให้ชมกันอีกด้วย ใครที่กำลังหาวาร์ปอยู่ก็ตามไปด่วนๆเลยจ้านินจาขีดล่างจอมยุทธ